ที่นี่เขาทำถึงเกินนอนโรงแรม ห้า ดาวในราคาหลักพัน มากันเลยจ้าที่ Laguna Grand Hotel and Spa เป็นโรงแรม ห้า ดาวแห่งแรกของจังหวัดสงขลาเลยนะ ภายในเขาตกแต่งได้ดู modern แล้วก็ทันสมัยมาก มีบันไดเลื่อนด้วยคิดว่าเดินในห้าง ส่วนห้องพักเนี่ยเขาก็มีหลายแบบราคาเริ่มต้น สองพันแปดร้อย บาท มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแถมมีระเบียงมองเห็นวิวจึ้งๆแบบนี้เลย แล้วไฮไลท์ของที่นี่ก็คือโซนสระน้ำสีฟ้ากลางแจ้งที่ใครมาเนี่ยก็ต้องแวะมาเช็คอิน แถมยังมีมุมที่นั่งกลางสระน้ำมาให้เราได้จิบเครื่องดื่มชิลๆได้ทั้งวันเลยด้วย ส่วนใครเป็นสายกิจกรรมเนี่ยที่นี่ก็มีให้ทำเยอะมาก ทั้งเจ็ตสกี ซับบอร์ดเราเล่นได้ในคลองวงเลยมี staff คอยดูแล หรือจะมาว่ายน้ำในสระออกกำลังกายในฟิตเนสสปาซาวน่าก็ได้ แล้วเขายังมีสวนให้เราได้นั่งชิลเดินเล่นริมคลองบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ยังไม่หมดจากคาเฟ่เขาก็มีอีก ใครไม่ได้มาพักมาแวะคาเฟ่ก็ยังดี เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ขนมและเครื่องดื่มเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากแถมรสชาติก็คือดีใช้ได้เลย เช้ามาเราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์